สวัสดีค่ะมายนะคะ วันนี้นะคะมายจะมาเล่าประสบการณ์ของตัวเองนะคะ ในการทำผ่าตัดศัลยกรรมจมูกครั้งแรกไปฟังค่ะ มายนะคะจะขึ้นรูป ทรงที่แบบ ทันทีหลังผ่าตัดเลยว่ามันเป็นประมาณไหน อ่ะแล้วก็เสร็จหมอก็เช็ดแผลที่นั่นเช็ดหน้าเอาคราบเบตาดินออกไป ก็สอนเราทำความสะอาดแผลค่ะ เพราะว่าหลังจากนั้นเรากลับบ้านไปเราต้องดูแลแผลเองเขาสอนเราเช็ดแผลทำความสะอาดแผลแล้วปุ๊บเขาก็ทำการติดเฝือก นะคะ เฝือกที่มันเป็นแบบสีน้ำตาลคล้ายๆแบบเนี้ย คล้ายๆแบบนี้แล้วเขาก็จะมีเฝือกอะไรติดหุ้มอีกทีนึง อ่ะแล้วเขาก็เช็ดทำความสะอาดแผลจากนั้นเราก็ลงไปที่เดิมนะคะ ชั้น1เพื่อไปคุยกับพี่พนักงานที่อยู่ข้างหน้าคลินิกอีกทีนึงนะคะเขาก็จะแนะนำนะคะว่าเราควรดูแลตัวเองอย่างไรบ้าง1เลยนะคะ ห้ามแผลโดนน้ำข้อนี้คือสำคัญสุด ห้ามแผลโดนน้ำไม่ได้แปลว่าห้ามล้างหน้านะคะทุกคนแต่การล้างหน้าต้องไม่ให้น้ำโดนจมูกเด็ดขาด ไม่เช่นนั้นจะทำให้เกิดการติดเชื้อ อันนี้คือพูดจริงจังมาก เราจะล้างหน้าโดยการใช้สำลีชุบน้ำแล้วก็เช็ดเช็ดแล้วก็เอาสบู่อะทุกคนค่อยๆถูตรงแก้มก็ได้ แล้วก็ค่อยเอาน้ำลูบออกทำยังไงก็ได้ไม่ให้น้ำโดนบริเวณแผลแล้วก็จมูกของเรานั่นเอง ไม่ทานของหมักดองแอลกอฮอล์ต่างๆนะคะ ซึ่งทั้งอาหารทะเลด้วยนะคะ เพราะว่าอาจจะเกิดอาการแพ้และบวมขึ้นมาได้ค่ะ งดอาหารเสริมไปก่อนนะคะ ช่วงนี้เลยงดไปยาวๆเลยนะคะ จนครบ1เดือน ทุกอย่างเนี่ยทุกคนทำจนครบ1เดือน ยกเว้นการล้างหน้าจนกว่าจะตัดไหม เราถึงจะโดนน้ำได้นะคะ และสิ่งที่เราได้กลับไปคืออะไรบ้างไหมก็จะได้เป็นเจลประคบนะคะ1ห่อนะคะ เป็นเจลสีฟ้าๆแล้วก็จะเป็นลูกโป่งใส่น้ำแช่แข็งนะคะ เอาไว้เป็นประคบเย็น แล้วก็เป็นยาแก้อักเสบทานนะคะ ทั้งหมด ที่ทานก็คือหรือ7วันเนี่ยไม้จำไม่ได้แล้วแบบประมาณนี้ไม่เกิน7วันแน่นอนที่ไม้ทานนะคะ แล้วก็จะมียาแก้ปวดถ้าเรามีการปวดนะคะ ก็ทานได้ 4-6 ชั่วโมงนะคะ ก่อนทำแผลน้ำเกลือกับ cotton bud มีแค่นี้ทุกคนอุปกรณ์การทำแผลก็มีแค่น้ำเกลือกับ cotton bud ตอนผ่าตัดเสร็จเนี่ยเป็นเวลาประมาณบ่าย 2นะคะพอถึงที่บ้านก็ประมาณ 5 โมงเย็นนะคะ ซึ่งตอนนั้นอะไม่รู้สึกอะไรเลยนะคะ ตั้งแต่บ่าย 2จนถึง 5 โมงเย็นก็คือเฉยๆแค่รู้สึกว่า มันหนาๆเพราะว่ามันยังชาอยู่นะคะ ร่วมกับการที่มันมีเฝือกมีอะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกแบบว่าจมูกเราดูมีอะไรประมาณทุกคนนอกนั้นก็ไม่รู้สึกเจ็บปวดบวมใดๆทั้งสิ้นจะขึ้นรูปไว้ตรงไหนสักแห่งหนึ่งนะคะ และหลังจากนั้นหลังจาก5 โมงเย็นจะรู้สึกหน่วงขึ้นอารมณ์เหมือนยาชาหมดฤทธิ์แล้วจมูกเราไปโดนกระทบกระเทือนมาแน่นอน เพราะฉะนั้นก็จะรู้สึกหน่วงๆหน่อยเหมือนจะปวดแต่ไม่ถึงขั้นที่ต้องทานยานะคะทุกคนก็คือสามารถที่จะแบบอาบน้ำกินข้าวแล้วก็นอนพัก ไปได้แบบชิลๆจนถึงจังหวะการเข้านอนนะคะ เป็นเรื่องที่สำคัญของการทำจมูกในช่วงแรกนะคะ นั่นก็คือการนอนศีรษะสูงนะคะ ไมค์ก็จะนอนหมอน เป็นหมอนนอนปกติอะทุกคนแล้วก็เป็นหมอนรองคออีก1อัน แบบนี้เป็นเวลาทั้งหมด3วันด้วยกันค่ะ นี่เป็นคลินิกแนะนำมานะคะ ส่วนเรื่องของการใส่แว่นใส่แมสสำหรับคลินิกไมล์นะคะ สามารถใส่แว่นได้เลยทันทีหลังทำใส่แมสได้เลยทันทีหลังทำไม่มีข้อห้ามใดๆทั้งสิ้นนะคะ รวมทั้งการนอนตะแคงด้วยนะคะ สามารถนอนตะแคงได้เลยทันทีหลังทำนะคะ แต่ ถ้าให้ไมล์แนะนำ <laughs> สำหรับไมล์เลยว่านอนหมอนสูงแล้วก็นอนตรงๆไปก่อน 3 วันนอนให้ตรงที่สุดเท่าที่จะตรงได้แล้ว สาเหตุที่ต้องให้นอนหัวสูงนะคะ ในช่วง 1-3 วันแรกนะคะ เพื่อลดอาการบวมนะคะของหน้าแล้วก็ความช้ำของจมูกต่างๆเนี่ยเพื่อลดอาการบวมได้นะคะ แล้วก็เริ่มประคบเย็นได้เลยตั้งแต่วินาทีแรกที่เราได้เจลประคบเย็นออกมาจากคลินิกเลยนะคะ เช้าวันต่อมานะคะ ทุกคนก็คือไมค์ก็ใช้ชีวิตแบบไม่ปกติค่ะ เพราะว่าเช้ามาหน้าบวมมาก แต่ยังไม่ที่สุดทุกคนดูรูป เดี๋ยวเราไปดูภาพวันแรกกันเลยค่ะ มันยังบวมไม่สุดเลย เพราะว่ามันจะสุดจริงๆก็คือหลังบ่าย2ไปแล้ว เพราะว่าไมค์ผ่าตัดเสร็จประมาณบ่าย2กว่าๆใช่ไหมนั่นแหละ มันจะบวมสุดก็คือประมาณนั้นสำหรับไมค์คือไมค์ถ่ายอีกทีนึงเนี่ย ช่วงเวลาเนี้ยมันเป็นช่วงเวลา5 โมงกว่าๆแล้วคนไมค์ว่ามันแบบบวมสุดละ
สวัสดีค่ะทุกคน แล้วนี่ก็เป็น day 1ของไมค์นะคะ บอกเลยไมค์คิดว่ามันน่าจะบวมเต็มที่แล้วแหละ จะบวมมากกว่านี้อีกเหรอ ทุกคนนี่คือครบ 24 ชั่วโมงของการผ่าตัดจริงๆเกินแล้วแหละ เพราะว่าไมค์ผ่าตัดเสร็จประมาณ2โมง อาการปวดอะไรเนี่ยไม่มีนะคนสภาพหน้ามันอาจจะดูน่ากลัวดูบอบช้ำนะคะ แต่ว่าไม่ปวดไม่อะไรเลย ไม่รู้สึกอะไรเลย นอกจากแบบตึงๆหน่อย เพราะว่ามันน่าจะมาจากการบวมแหละ มันเลยทำให้เราตึงๆนะคะ เวลาไปสัมผัสแบบถ้ามันเป็นรอบๆจมูกเนี่ยอาจจะเจ็บตรงที่มันบวมเนี่ยค่ะ แต่ว่าตรงแบบตาที่มันบวมอะไรเงี้ยก็คือจับได้แล้วทุกคนแบบไม่เจ็บไม่อะไรเลย
เดี๋ยวเราไปดูวันต่อไปเลย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็น day 2แล้วนะคะของการทำจมูกนะจ๊ะ มันช้ำเอาเรื่องของความช้ำก่อนนะหมายว่ามันเริ่มเห็นรอยช้ำขึ้นตรงนี้จะเป็นเริ่มออกแบบม่วงๆนะคะ ออกม่วงๆนะคะ ข้างนี้จะดูช้ำเยอะกว่าเนาะนะคะหมายว่าหน้าแก้มนะคะ ตรงหน้าแก้มตรงนี้ข้างๆจมูกยังบวมอยู่นะคะ แต่ว่าอาการตึงลดลงแล้วมันจะนิ่มๆแบบกดได้แล้วนะคะตอนแรกมันตึงแบบกดไปแล้วเจ็บเลยแต่นี่คือไม่เจ็บไม่อะไรนะคะมันคือเปลือกตา ตรงบริเวณตาเนี่ยหมายว่ามันลดลงจากเมื่อวานไปเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อวานมายอะ มองไม่ค่อยเห็นเลยคือตามันจะปิดแบบนี้ตลอดเวลา
ค่ะและนี่ก็เป็นหน้าไม้นะคะ หลังผ่าตัดนะคะ เป็น day ที่ 4 นะคะ ก็คือยุบลงไปคือเยอะมากบอกเลยนะคะ แต่ว่ายังคงความบวมอยู่นะสำหรับไม้แล้วก็ยังมีรอยช้ำนะคะ เป็นรอยช้ำข้างนี้เนาะก็คือรอประคบร้อนนะหมายว่ารอยช้ำมันจะหายไปนะเป็นรอยบวมนะคะ ทุกคนแล้วก็คือหน้าผากบวมนะคะ แล้วก็ ตรงเนี้ยบวมอยู่นะคะ หน้าแก้มทั้งสองข้างเลยนะคะแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคนและนี่ก็จะเป็นหน้าวันที่ 6 แล้วนะคะ ก็จะให้ดูก็คืออาการบวมอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังเหลืออยู่บ้างอย่างตรงแล้วก็ตรงนี้นะคะมายว่ามันลดลงแล้วแต่มันเหมือนมาบวมตรงบริเวณแก้มนะคะ ไม่รู้ว่าประกอบกับมายมีแก้มอยู่แล้วด้วยไหมอ่ะ ใช่ทุกคนแต่มายก็ว่ามันยังบวมอยู่นะคะ บริเวณหน้าผากกับตรงแก้มนะคะ ส่วนบริเวณเปลือกตาอะไรเงี้ยคือหายบวมแล้วนะคะ แล้วก็อาการปวดก็คือไม่มีเลยนะคะ แล้วก็ส่วนอาการตึงๆอะไรเงี้ยยังรู้สึกบ้างค่ะ แต่ว่าน้อยลงเรื่อยๆแล้ว ตรงเนี้ยที่เมื่อก่อนคือแบบโดนไม่ได้เลยอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็คือดีขึ้นนะคะ แล้วก็และนี่ก็เป็นจมูกนะคะใน day ที่ 8 นะคะทุกคน วันนี้มายก็จะมาเช็ดจมูกด้วยกัน ก็จะมีแค่ไม้พันสำลีกับน้ำเกลือนะคะ แค่นี้นะคะ ไม่มีแบบว่าเบตาดีนอะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะคะ มีแค่นี้จริงๆ จะใส่น้ำเกลือนะคะ แบบนี้เลย ที่เดียวก็คือเป็นข้างขวานะคะ ว่าเปิดแผลข้างขวานะ คือช่วงแรกๆอะมันมีความแบบว่าเจ็บนะ แต่พอเนี่ยครบประมาณ1อาทิตย์แล้วทุกคนความเจ็บมันก็คือจะดีขึ้นแล้ว ทุกคนก็วื้อปัดไปเนี่ย ประมาณนี้ค่ะ ส่วนเรื่องของความบวมนะคะ ก็คือยังบวมอยู่ทุกคนอะไรเงี้ยให้ดูทุกคนเนี่ยเวลาดูว่ามันหายบวมให้แงนขึ้นจะเห็นตรงเนี้ยเห็นไหมว่ามันบวม กับตรงนี้ มันก็ตึงอยู่นะคะ แต่ว่าอ้าปากได้เยอะขึ้นทำอะไรได้ขึ้นเวลาความหน่วงเวลาแบบหันเนี่ยทุกคนอาจจะงงอ่ะ มันยังรู้สึกหน่วงๆทุกคนเวลาแบบ รู้สึกแบบซีทุกคนมันเอียงอะทุกคนรู้สึกแบบ มันหน่วงๆอะ
ทุกคนพอหลังจากครบทั้งหมด 6 วันนะคะสำหรับคลินิกไม้ก็คือ 5-7 วันดิ 5-7 วันจะให้ถอดเฝือกออก เพราะฉะนั้นไม้ก็เลยถอดเฝือกกลางๆนะคะ คือวันที่ 6 การถอดเฝือกออกนะคะ ก็แนะนำให้ใช้ สำลี หรือว่าไม้ cotton bud ก็ได้นะคะ จุ่มกับน้ำเกลือที่เราใช้เช็ดแผลนั่นแหละ เอามาค่อยๆทำให้บริเวณเฝือกเนี่ยมันชุ่มก่อนนะคะ มันจะทำให้เราลอกง่ายขึ้นนะคะ ไม่งั้นนะมันจะเกิดการดึงรั้งจนเกินไปนะคะ เพราะว่ามันเหนียวมากๆ แล้วเราก็ค่อยๆล่อนมันออก อาจจะดึงนะคะจากข้าง นี้นะคะขึ้นไปนะคะ ค่อยๆค่อยๆลอก ค่อยๆลอก โดยลอกสองฝั่งเนี่ยพร้อมกันแบบนี้ ไปเลยนะคะ นี่ก็คือภาพ วินาทีแรกนะคะ ที่ไมค์ถอดเฝือกออกก็จะเป็นแบบนี้ก็คือจะเห็นว่ามันบวมมากทุกคนช่วงนี้คือแบบจมูกไมค์คือบวมมาก เพราะว่าไมค์ไม่ค่อยประคบเย็นเลย แล้วก็ไม่ค่อยทานอะไรที่ลดบวมเลยนะคะ ข้อแนะนำอาหารนะคะสำหรับคนที่ทำศัลยกรรมนะคะ เริ่มกินได้ตั้งแต่วันแรกเลยคือใบบัวบกนะคะ อาจจะเป็นแบบแคปซูลก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นน้ำก็ได้นะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่ว่าจะทานง่ายกว่าใบบัวบกนั่นก็คือน้ำมะพร้าวทุกคนมันลดบวมได้จริงๆการประคบเย็นบ่อยๆ ก็ช่วยลดอาการช้ำและบวมได้ค่ะครบ 7 วันแล้วเราก็เปลี่ยนเป็นประคบร้อนนะคะ การประคบร้อนหรือประคบอุ่นเนี่ยก็คือเอาเจลของเราเนี่ยแหละไปจุ่มในน้ำอุ่น นะคะ ไปทำให้มันอุ่นขึ้นแล้วก็เอามาประคบพวกนี้จะช่วยลดอาการช้ำรอยเขียวต่างๆได้นะคะ มาทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ รวมทั้งการทำความสะอาดแผลข้างในจมูกซึ่งมันเป็นแผลบริเวณจมูกขวานะคะ ก็ใช้สำลีหรือว่า cotton bud ของเราเนี่ยจุ่มน้ำเกลือนะคะ แล้วก็เช็ดจมูกแบบเนี้ยจนครบ 14 วันตัดไหมเลยนะคะ ไม่ควรเกิน 5 วันนะคะ แต่ไม้ก็เกินมา 4 วัน ว่าระหว่างนั้นที่เราเช็ดทำความสะอาดแผลตั้งแต่ day 1จนถึง day 14 เนี่ยทุกคนอาจจะมีไหมหลุดบ้างเป็นเรื่องปกติไม่ต้องตกใจนะคะ ถ้าเราเช็ดแผลดีแผลสะอาดไหมอาจจะหลุดเองได้นะคะแต่ถ้าสมมุติว่าไหมหลุด แล้วก็จริงแต่มันมีเลือดออกมา มีน้ำเหลืองออกมาอะไรเงี้ยทุกคนมีเลือดออกมาเยอะเงี้ยควรไปพบแพทย์นะคะ พอตัดไหมเสร็จแล้วนะหลังจากนั้นก็คือเรื่องของอาการบวมมันก็ยังคงบวมอยู่นะสำหรับมายจะขึ้นรูปให้ดูเรื่อยๆนะคะ
ค่ะทุกคนและวันค่ะทุกคนและวันนี้มายจะมารีวิวจมูกนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะหันด้านข้างจะเป็นด้านข้างนะคะ แล้วก็มุมมือเอยแล้วก็ มุมตรงนะคะ ก็คือจะเห็นว่ามันยังบวมอยู่นะคนเวลาแบบสองด้านนี้นะคะ ก็คือยังบวมอยู่ตรงนี้ก็คือบวมอยู่นะคะ แต่ว่าก็คือลดลงจากเดิมรอยช้ำอะไรเงี้ยบริเวณตรงนี้จะมีรอยช้ำอยู่นะคะ แต่ใต้ตาหมายนี่คือไม่ใช่ช้ำนะคะแต่ดำนะคะทุกคน ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้คือประมาณ 18 วันได้แล้วนะคะก่อนหน้านั้นก็มีไหมหลุดเป็นระยะระยะนะคะไหมหลุดประมาณ 4 เส้นนะคะ หมอเย็บไว้ประมาณ 8 เส้นนะคะ ก็คือเป็นด้านนี้หมดเลยนะคะ วันนี้ไมค์ก็คือตัดไหมออกหมดแล้วนะคะ แล้วก็สามารถล้างหน้าแต่งหน้าได้นะคะ แบบปกติเลยนะคะ ใช้ชีวิตคือแบบปกติไปเลย แต่ว่า
ก็คือยังเห็นว่ามันยังบวมอยู่ มันก็ค่อยๆดูแลตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ จน 3 เดือน 4 เดือน 5 เดือนนะคะ จนล่าสุดปัจจุบันก็คือ 6 เดือนแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้ก็คืออาการบวมต่างๆไม่มีแล้วนะคะ แล้วก็ไปเช็คส่งกับคุณหมอมาแล้วนะคะ แกนจมูกก็คืออยู่ตรง เหมือนเดิมนะคะใดๆก็คือไม่มีเบี้ยวเอียง แล้วก็ยังไม่ทะลุนะคะทุกคน อาจจะให้ดูประมาณนี้ มันอาจจะไม่ได้ดูแบบโด่งมาก เพราะว่ามายเป็นคนเนื้อน้อยเดียวนะคะ โอเค วันนี้อาจจะแบบพูดรู้เรื่องบ้าง ไม่รู้เรื่องบ้างนะคะ ก็เนื่องจากส่วนหนึ่งก็คือกลัวแบบ มันยาวด้วยแหละ แล้วก็ เป็นคลิปแรกๆที่จะแบบมาพูดกับหน้ากล้องจริงจังขนาดนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะที่รับชมรับฟัง ยังไงถ้ามีอะไรมายจะมาอัปเดตให้ฟังอยู่เรื่อยนะคะ ก็กดไลค์ และก็กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยก็ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ